สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับว่า คลิปวิดีโอนี้เนาะก็จะเป็น คลิปสอนโซโล่ก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากเล่นกับเพื่อนหรือ ไม่อยากหาคนแบกอะไรอย่างเงี้ยนะก็ แน่นอนครับก็ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเล่นผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ บางคนก็อาจจะยังเล่นไม่ผ่านเหมือนกันนะครับก็ เราก็จะเลยมาทำคลิปในการสอนโซโล่ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งตัวละครที่เราใช้เนี่ยก็ตามเซตข้างล่างนี้เลยนะครับหกตัวละครเนาะก็ ตัวละครแรกนะครับก็จะเป็นตัวละครอย่าง Dio Over Heaven นะครับตัวละครที่สองเนี่ย จะเป็น อากาศะนะครับซึ่งถ้าถามว่า จำเป็นต้องเอามาไหมก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับเพราะถ้า ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณใช้แค่ Dio แล้วก็ตัวละครอย่างไคโดเนาะที่เป็นตัว Crusader ตัวใหม่ในอัปเดต ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับใน Happy New Year เนี่ยนะครับก็ใช้แค่สองตัวเนี้ย มันก็เล่นผ่านแล้ว นะครับเออแล้วก็ตามด้วยมีไอดอลแล้วก็มี ฟาร์มเงินสองตัวเนาะส่วนในตัวอากาศาเนี่ยที่จะเอามาแทนเนี่ย คุณจะ ไม่เอามาก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นเอาตัวอื่นมาก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ถ้าเป็นผม ผมเอามานะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ย มี damage สองมี damage เนี่ย สามตัวนะครับมันก็ยังดีกว่ามีสองถูกไหมครับ อืม เนาะแล้วก็ เอ่อหลายๆคนอาจจะเห็นว่าโอ้โหพี่ โอ้พี่ตัวละครพี่มัน buff ศูนย์จุดหนึ่ง มันก็ผ่านดิผมไม่มีอ่ะ ผมจะบอกพวกคุณอย่างนี้นะครับก็ใน raid ใหม่เนี่ย ไอ้นิสัยเนี่ย มันใช้ไม่ได้กับใน raid นะครับเพราะฉะนั้นนะครับต่อให้คุณมี buff ศูนย์จุดหนึ่ง อยู่ในตัวก็ตามถ้าคุณเข้าไปในด่านแล้วเนี่ย มันไม่มีประโยชน์ครับสุดท้ายมันก็เหมือนเป็นตัวเปล่าๆธรรมดา มันจะมาวัดกันที่ relic ของคุณนะครับ อืม relic ที่คุณใส่ กับ stat ตัวละครของคุณกับเลเวลตัวละครของคุณเท่านั้นครับ ซึ่ง stat ดีโอของผมก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เออ ตัวไคโดก็เป็นแบบนี้ นะครับเออดูดูตามรูปเอาละกันนะครับเพราะถ้าหากว่าใครไม่ได้ทำ stat เท่าผมหรืออะไรเงี้ยก็ลองไปเล่นดูครับแต่คิดว่าน่าจะผ่านนะอืม คิดว่าน่าจะผ่านอยู่แหละ นะครับส่วน relic ที่ใส่นะครับมาเริ่มกันที่ ดี โอ นะผมจะใส่เป็นเอ่อ เป็นชาลิตนะครับที่ ไอ เป็นจอกเอาง่ายๆเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์อะนะครับมันก็จะเป็นช่วยเพิ่ม damage ของการตี true damage นะครับเพราะว่าตัว ดี โอ เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ตี true damage อยู่แล้วนะครับเออมันตีไม่ได้สวนธาตุอยู่แล้วนะ ทีเนี้ย ส่วนไคโดเนี่ยนะครับผมก็จะใส่เป็น relic ตัวนี้ เอ่อ Spear of Heaven นะครับก็ บวก damage กายภาพนั่นเองนะครับ ทีนี้เราพูดมาเยอะแล้วเข้าไปดูในด่านดีกว่านะไป อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันใน ด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ raid ในการลงหาสตาร์คนั่นเองเนาะก็เริ่มต้นเนี่ย เราจะเข้ามาที่หน้าจออย่างนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราโหลดเสร็จเนาะเสร็จแล้วเนี่ย คุณ หมุนหน้าจอตามผมเลยแล้วกันนะครับ ซูมออกแล้วก็เอามาเป็นแบบ เหมือนเรามองจากข้างบนลงข้างล่างนะครับเนาะเออเอาง่ายๆเนาะเสร็จแล้วคุณวิ่งมาทางขวาครับ เราจะเล่นกันจุดนี้เนาะเออเนี่ย ช่วงระหว่างตรงมุมตรงแถวนี้ทางตรงตรงนี้นะครับ เราจะเล่นกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ บอกไว้บอกไว้อย่างหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าหากว่า บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบมีตัวละครแบบผมนะครับ เพราะงั้นเนี่ย การที่คุณจะมาเล่นใน raid ใหม่เนี่ย ผมแนะนำให้พวกคุณไป ฟาร์มหาตัวละครก่อนนะครับแล้วค่อยมา ลง raid ทีหลังก็ได้นะครับ เพราะว่า raid อ่ะมันเพิ่งมาเนาะ เพราะว่าตัวละครที่คุณควรหาจริงๆอ่ะคุณควรไปหาตัวดีโอกับตัวไคโดมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยคุณค่อยมาเล่น raid ทีหลังก็ได้เนาะ และแน่นอนครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ย มันจะต้องมี อีกหลายๆช่องอยู่แล้วนะครับ ที่เขาสามารถมาทำคลิปสอนโซโล่โดยที่ไม่ต้องใช้เซตตัวละครแบบผมเนี่ย มันมีอยู่แล้วนะครับดูที่ว่าจะเป็นช่องไหนนะครับ ถ้าคุณไม่มีคุณก็ไปหาดูช่องนั้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณมีตัวละครแบบผม คุณก็ใช้ ตัวละครแบบผมแล้วก็ ดูคลิปช่องผมไป นะครับเออส่วนวิธีการเล่นเนี่ยคุณก็เอาไปปรับเปลี่ยนได้นะครับ มัน ไม่ได้ fix ตายตัวนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ แค่ มาเล่นให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับทีนี้ เราพูดมาเยอะแล้ว เราเริ่มกันเลยนะครับ ช่วงเริ่มต้นเนี่ยนะครับ เรา เน้นฟาร์มไปก่อนนะครับ เราจะฟาร์มตัวเงินไปก่อนนะครับ ใน wave ที่หนึ่งถึง wave ที่สี่เนี่ย เราจะเน้นไปที่ตัวตังนะครับ เนี่ยเราจะวางอย่างนี้เลยนะครับ อืม เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ใน wave ที่สามนะครับ เราจะเริ่มวางตัวน้องไอรอนนะครับ วางตรงไหนก็ได้แล้วแต่พวกคุณนะครับ พอเราวางไปปุ๊บ เงินเราจะยังเหลืออยู่นะครับ คุณก็มาอัพตัวละคร ตัวเงินของเราที่เป็นระดับดีเจนเนี่ยอัพไปที่หนึ่งขั้นนะครับ ต่อไป wave ที่สี่เรา wave ที่สี่เนี่ยคุณก็อัพ speed wagon ไว้อย่างละหนึ่งนะครับ ต่อไป wave ที่ห้านะครับ คุณจะเริ่มวาง ดี โอ แล้ว โดยที่ ดี โอ เนี่ย จะวางไว้ที่มุมตรงนี้นะครับ วางไปนะครับ แล้วก็ต่อไปใน wave ที่หกนะครับ เราก็จะเริ่มวางตัวละครอย่างตัวไคโดแล้วนะครับ ซึ่งตัวไคโดเราจะวางตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงช่องว่างตรงนี้ระหว่างหน้าต่างตรงนี้นะ เวฟที่เจ็ดนะครับ เช่นเคยนะครับ เราก็จะวางตัวละคร ตัวที่สามของเราไว้ตรงนี้นะครับ วางไปแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยคุณมากด auto upgrade น้องไอรอนไว้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเงินของคุณยังเหลือนะคุณก็มาอัพ Speed Wagon ไว้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับที่ผมอัพเนี่ยเงินเหลือคุณอัพ Speed Wagon ไว้ด้วยนะครับเออไม่ใช่ว่ากด auto upgrade แล้ว รอน้อง iron เต็มอย่างเดียวแล้วถึงจะมากดอัปเกรดไม่ใช่นะครับอ่ะ เงินเหลือเนี่ยเรากดอัพไปนะครับ ทีเนี้ยใน wave ที่เก้าเนี่ยน้อง iron ของเรานะครับเขาจะอัปเกรด max แล้วทีเนี้ย เราก็กด auto upgrade ไปเลยนะครับอ่าน้อง Speed Wagon ของเรานะครับ แล้วก็ตัวละครที่เป็นตัวฟาร์มเงินตัว legend เนี่ย กด auto upgrade ไปเลยนะครับ อืมเนี่ยนะ เออทีเนี้ย เราก็รออย่างเดียวเลยครับ อืมรอให้ตัวฟาร์มของเรามันอัปเกรดให้มัน max ทุกตัวเนาะทีนี้มันจะมีจุดสังเกตอย่างนี้นะครับก็ถ้าหากว่าใครที่ วางตัวละครแบบผมแล้วนะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ตัวละครของเรามัน ดีโอเนี่ยมันเริ่มจะ ปล่อยมอนหลุดอ่ะ เราทำไงดีใช่ไหม เรากดหยุดเวลาไปเลยครับ อืม แค่นั้นเองครับ แค่นี้มอนมอนคุณก็ไม่หยุดละระหว่างที่หยุดเวลาเนี่ย ตัวไคโดตัวอาคาสะของเราเนี่ยมันก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ ใน wave ที่สิบสอง ก็ยังเหลืออยู่นะเท่ากับว่าใน wave ที่สิบสามนะครับตัวละครของเราเนี่ยตัวฟาร์มเงินเนี่ยจะอัพ max ทุกตัวแล้วนะครับทีนี้ เราจะอัพตัวไหนต่อใช่ไหมเราจะมาอัพ ดี โอ ครับอ่าเรากด auto upgrade ตรง ดี โอ Over Heaven ไปนะครับอืม ไอ้ส่วนการอัปเกรดเนี่ยคุณจะอัพตัวไหนก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นผมผมแนะนำให้อัพ ดี โอ ก่อนเพราะว่า ดี โอ เนี่ยมันตีไฮบริดนะครับอืม อย่าลืมนะครับตัวละครใน raid เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวพื้นนะครับมันมีตัวบินด้วยเนาะเพราะงั้นเราเน้นไปที่ ดี โอ ก่อนน่าจะปลอดภัยกว่านะครับอืม แล้วก็ เรามาต่อกันที่ เอ่อทำไมผมถึงให้คุณกด skill หยุดเวลา ดี โอ ไปใช่ไหมก็ บางคนเนี่ยเขาอาจจะซีเรียสนะครับบางคนอาจจะซีเรียสที่แบบว่าโอ้มอนหลุดไปแล้วอ่ะกลัวบ้านแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยให้คุณกดไปเลยนะครับเพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น bug หรือว่าเป็น skill ของบอสไหมที่มันสามารถหลบ skill หยุดเวลาของ ดี โอ ได้นะครับเพราะว่าใน wave ที่สามสิบเนี่ยผมลองกดหยุดเวลาของ ดี โอ ไปแล้วนะครับแต่ว่า บอสเนี่ยมันเดินชิวเลยเออผมก็ยังสงสัยเหมือนกันนะหรือว่าเรา พลาดตรงไหนไปหรือเปล่านี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็เลยอ่ะ กดไปเถอะนะครับสุดท้าย เจอบอสมันวิ่ง วิ่งตัวปิวอยู่ดีนะ อืมทีนี้เนี่ยตัว ดี โอ นะครับมันจะอัปเกรด max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับ เราจะมาเป็น auto upgrade ในส่วนของตัวไคโดนั่นเองนะครับ อืม ทีนี้เนี่ย เอ่อ ไอ้ skill ตูนโบ ตูนโว ของไคโดเนี่ยนะครับ เราจะกดตอนไหนใช่ไหม เราจะกดก็ต่อเมื่อมันอัปเกรดตันแล้วเท่านั้น แต่ถ้าคุณอยากกดก่อนก็ได้นะ แต่ผมติดนิสัยตรงที่ว่าชอบอัปเกรดให้มัน max ก่อนแล้วค่อยกดเนาะ อืม ซึ่งตอนเนี้ยเราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ เรารออย่างเดียวนะ ทำได้แค่รอเท่านั้นนะครับ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวผมเร่งคลิปให้ดีกว่านะ เออ มัน เพราะว่าผมก็ขี้เกียจพูดแล้วเจ็บคอแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตีสามแล้วยังไม่ได้นอนเลยนะ เออ ไหนจะต้องไปตัดคลิปอีกนะครับ อืม ก็เลยจะขอตัดคลิปดีกว่านะ แต่ว่าเดี๋ยวนะ โอ้ ตอนนี้เว็บยี่สิบแล้วไม่ต้องตัดแล้วมั้ง ดูจากลักษณะแล้วนะครับ อืม อาจจะมีเร่งเวลานิดๆหน่อยๆก็น่าจะพอนะ เออ ทีนี้เนี่ยเอาเป็นตีง่ายๆว่าในเว็บที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัวละครอย่างตัวไคโดของเรา มันก็จะอัปเกรด max แล้วใช่ไหม ตีเป็นง่ายๆนะเว็บที่ยี่สิบเอ็ด อ่า เสร็จแล้ว คุณจำไว้ว่า damage ดีโอเนี่ย มันอยู่ที่ เอ่อ สองแสนเจ็ด ใช่ไหม อ่า กับ damage ตัวซันก็อดของเรานะครับ มันอยู่ที่เลขตองหนึ่งนะครับ เลขสวยเลยนะ อ่า พอคุณกดตูนมือไปปุ๊บ คุณรอสักนิดสักหน่อยนะครับ สัก wave สัก wave หนึ่งแล้วกันนะ เสร็จแล้วเนี่ย damage มันก็จะเพิ่มนะครับ แต่ว่า เอ่อ ไอ้ passive ไคโดเนี่ยผมไม่ได้ไปศึกษามานะครับ ต้องขออภัยด้วยเนาะ ก็ถ้าใครรู้ก็พิมพ์บอกได้นะครับ อืม เนาะ ส่วนตัวไม่ ไม่ ไม่ได้ศึกษาจริงๆนะครับ ยอมรับตรงนี้เนาะ ทีนี้เนี่ย เรามาดูว่าพอเรากด skill ไปแล้วเนี่ย damage มันเพิ่มไหมใช่ไหม เออ เราจะสังเกตว่าตอนนี้ damage มันยังไม่เพิ่มนะ อืม อาจจะต้องรออีกสัก wave สอง wave แล้วกันนะ หรือเรากดไม่ติดหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ อาจจะกดไปอีกสักรอบนึง อ่า ทีนี้นะครับ ถ้าหากว่าไอตัวไคโดของเราเนี่ยมันเป็นศูนย์นะเห็นไหมครับ damage ตอนนี้มันเพิ่มมาสองแสนสามละ ทีนี้ถ้า damage ตรงนี้มันเพิ่มแล้ว เราไปดู ดีโอกันดีกว่านะ เออ ดีโอเพิ่มแล้วครับ damage ตอนนี้เป็นสี่แสนแล้วเนาะ เออ ยังจะลืมไปกดด้วยนะ ทีนี้ เอ่อ ในระหว่างที่เราโม้เนี่ย ผมก็ลืมนะครับ ลืมจนได้นะ เห็นไหม เออ อย่าลืมมากด auto upgrade ตัวอาคาสะด้วยนะครับ หรือว่าถ้าพวกคุณไม่ได้ใช้อาคาสะเนี่ย ก็อย่าลืมกด auto upgrade ตัวละครตัวที่สามของพวกคุณด้วยนะครับ เออ นะ อย่ามามัวนั่งโม้แบบผมนะ แต่ถ้าคุณใช้ตัวแบบผมนะครับ มันก็อัพไปนะแต่ก็ skill เนี่ยเรารอกดตอนบอสเข้าระยะของตัวอาคาสะเท่านั้น เนาะ ตอนนี้เราก็ ชิวๆครับ หา นั่งเล่นนอนเล่นไปกินขนมไปเข้าห้องน้ำหรือทำอะไรก็ได้นะครับ ยังไงมันก็ผ่านอยู่แล้วนะจากที่ผมเล่น ห้าหก ตาเนี่ยมันขึ้น victory ตลอดนะเออแต่ถ้าขึ้น defense เนี่ยอันนี้ผมไม่รู้แล้วนะเอออยู่ที่ stat พวกคุณแล้วนะครับ ทีนี้บอสเข้าระยะแล้วนะครับเรากด auto skill ไป เสร็จแล้ว เราก็ รอ ไม่ต้องทำอะไรครับอยู่เฉยๆไป อืม อืมเนี่ยตอนนี้ให้ damage มันลดอีกแล้วช่างมันนะ ตอนนี้ครับเรารออย่างเดียวครับยังไงก็ผ่านนะเพราะว่าเลือดบอสเนี่ยมัน หกล้านนะ หกล้านสามนะซึ่งบอสเนี่ยมันเพิ่งเดินมาถึงตรงนี้เองยังไม่ มาถึงไคโดเนี่ยเลือดมันก็เหลือประมาณสองล้านกว่าๆแล้วนะเพราะงั้น ไม่เกินตรงดีโอบอส dead แน่นอนนะครับนี่เห็นไหมครับ ใช้เวลาประมาณแปดนาทีเนาะ ก็เช่นเคย นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะ เออถ้าหากว่า ผมอธิบายผิดพลาดตรงไหนไปหรือคำพูดวาจาใดไม่สุภาพนะครับก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับบ๊ายบาย